อ่ายางเนี่ยถ้าเกษตรกรสามารถที่จะทำให้เปลือกมันนิ่มได้เนาะมันย่อมมีผลดีหลายประการ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยมาคุยให้ฟังว่าทำยังไงให้เปลือกนิ่มแล้วมันกรีดง่าย
ครับ
แปลงยางแปลงไหนหรือสวนไหนที่เปลือกแข็งเนี่ยส่วนใหญ่เลยร้อยละแปดสิบเก้าสิบครับเกิดจากการขาดธาตุอาหาร
Okay.
การที่ยางต้นยางเนี่ยมันแสดงอาการเปลือกแข็งเนี่ยมันเป็นการฟ้องออกมาไกลๆแล้วครับว่ามันเริ่มที่จะขาดธาตุอาหารแล้ว ถ้ายิ่งขาดมากยิ่งแข็งมากครับให้ชาวสวนรู้เลยว่าเริ่มขาดแล้วเราจะต้องหาอะไรไปใส่ละต้องหาอะไรไปเพิ่มให้เขาละดังนั้นวิธีแก้เนี่ยในเมื่อไม่พอเราต้องเติม มีแค่นี้เองมันไม่รู้มันไม่แก้อย่างอื่นไม่ได้อุ้ยแต่เราจะเติมตัวไหน
อืม
อ่าเราจะเติมตัวไหนและตัวไหนมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกยางท่อน้ำยางอ่ะอย่างแรกเลยดูตามรูปนะครับอย่างแรกเลยคือใส่ปุ๋ยให้พอต้นยางต้องการปุ๋ยให้ครบธาตุครับคำว่าให้ครบธาตุหมายความว่ายังไงก็คือว่าให้ครบทั้งธาตุหลักสามตัวก็ต้องใส่ให้ครบสามตัวที่เห็นตามรูปเนี่ยเราบอกว่าใส่ถ้าเป็นศูนย์นี่ใส่หนึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีก็แสดงว่าใส่ต้นฝนครึ่งกิโลกรัมใส่ปลายฝนครึ่งกิโลกรัมโอเคละอันที่หนึ่งเนี่ยคือใส่ปุ๋ยธาตุอาหารหลักให้พอก่อนคราวนี้อ่าแล้วธาตุอาหารรองล่ะจะมาจากไหนคือใส่ปุ๋ยเคมีเดี่ยวๆเนี่ยคือใส่อ่าปุ๋ยสามตัวบนกระสอบเดียวๆเนี่ยเปลือกยางแข็งนะเดี๋ยวบางคนบอกว่าคุณต้นแนะนำบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอโอ้โหเนี่ยใส่ต้องเยอะแล้วเนี่ยใส่สามตัวเนี้ยทำไมมันยังแข็งอยู่อีกอย่างที่ผมบอกคือต้นยางเขาต้องการธาตุอาหารให้ครบคำว่าครบคือมันมีมันมีธาตุอาหารหลายแบบหลักรองเสริม
อ่า อ่าทั้งหลักทั้งรองใช่ไหมครับอ่า
เข้าใจไหมคนที่เอาปุ๋ยคอกมาใส่เพิ่มเนี่ยนั่นแหละหน้ายางจะนิ่มแต่ถ้าเกิด
Okay.
ครับ
ใส่แต่ปุ๋ยคอกไม่ใส่ปุ๋ยหลักได้หน้ายางนิ่มแต่น้ำยางน้อยนะก็เลยแนะนำว่าต้องใส่ควบคู่กันถ้าไม่สะดวกหาปุ๋ยคงปุ๋ยคอกอะไรในสินค้าพ่อหมอก็มีใช้ได้เหมือนกันโอเคคราวนี้จบในเรื่องของธาตุอาหารแล้วคุณต้องใส่ให้ให้เขาเพียงพอให้ครบแต่แล้วตัวไหนล่ะไอ้ตกลงให้ธาตุตัวไหนกันแน่ที่มันสำคัญมันมันเป็นตัวหลักๆเลยที่จะทำให้เปลือกยางเนี่ยมันนิ่มแล้วท่อน้ำยางมันแข็งแรงฮะจากงานวิจัยเนี่ยครับมันคือธาตุตัวแคลเซียมคือแคลเซียมนะเป็นส่วนประกอบหลักของอะไรฮะของเซลล์ต้นยางทุกส่วนในต้นยางนะทุกส่วนหมายความว่าแม้กระทั่งเปลือกยางที่คุณกรีดนั่นแหละเพราะว่าตัวแคลเซียมเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้เซลล์มีความชุ่มชื้นด้วยพอเซลล์มีความชุ่มชื้นมันนิ่มไหมครับ
ให้ครบ ครับ มันก็นิ่มนะครับ
มันก็นิ่มเพราะมีความชุ่มชื้นอยู่ดังนั้นแคลเซียมจะเป็นตัวหลักเลยที่ไปช่วยในเรื่องตรงนี้คราวนี้แต่ว่าแคลเซียมเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้สองทางนะบางท่านบอกว่าแล้วแคลเซียมเนี่ยใช้ทางลำต้นได้ไหมหรือใช้ทางดินได้อย่างเดียวฮะลำต้นก็ใช้ได้ แต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาแคลเซียมแบบที่คุณใช้ทางดินไปใช้ทางลำต้นใช้ไม่ได้ แล้วแคลเซียมที่จะใช้ทางลำต้นได้ จะเป็นแคลเซียมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งราคาค่อนข้างแพง
ครับ
ถ้าใช้ถ้าใช้ทางลำต้นมันต้องป้ายบ่อยอ่าแต่ถ้าเกิดใช้ทางดินนะ มันดูดขึ้นไปตามท่อน้ำท่ออาหาร มันก็จะไปทั่วเลยครับ ไปทั่วเลย แล้วก็ใช้ไม่บ่อย ในเมื่อมันใส่อยู่ที่ดิน มันก็ตกค้างอยู่ที่ดิน แล้วต้นยางมันก็จะค่อยๆดูดขึ้นไปใช้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราป้ายปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็แห้งไป เวลากรีดไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็ต้องไปป้ายใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่พอ มันต้องป้ายบ่อยไง ดังนั้นใช้ทางลำต้นก็ได้ แต่ว่าต้องใช้บ่อยๆ แล้วก็จะเป็นแคลเซียมอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องแคลเซียมแต่ละรูปแบบให้ให้ให้ฟัง
ครับ
แร่ธาตุนะครับหรือตัวหรือตัวปุ๋ยที่มีแคลเซียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะครับ
รูป ครับ
ที่เราสามารถหาได้เนี่ยเนี่ยนะฮะมีอยู่สามตัวเนี้ยอ่าที่สามารถหาซื้อได้ ตัวแรกเลยโดโลไมต์ก็มีแคลเซียม ตัวโดโลไมต์เองอ่ะถ้าเป็นของแท้จะมีแคลเซียมอยู่
Okay.
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาแพงไหมไม่แพง ต้องโดโลไมต์เป็นผงนะ เป็นเม็ดแบบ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 ที่ผมบอกเป็นเม็ดอย่าไปใช้เลย หนึ่งมันแพง สองมันละลายช้า
มีช้า
เป็นผงนี่ยังเป็นประโยชน์ช้าเลย เป็นผงเนี่ยกว่าจะตกลงดินกว่าจะเริ่มละลายกว่าจะเริ่มอะไรอย่างใช้ระยะเวลา สองสาม เดือนนั่นนะใส่โดโลไมต์อย่าหวังว่าใส่วันนี้อีกสิบห้าวันแล้วจะนิ่ม ช้าหน่อยแต่ถูกแต่ไม่แพงนะครับ แต่ข้อจำกัดของโดโลไมต์คืออย่างนี้ฮะ โดโลไมต์เนี่ยเขามีความเป็นด่าง มีความเป็นด่างถึงสิบเลยนะ ดังนั้นโดโลไมต์ใช้ในดินที่เป็นกลาง หรือ พี เอช ประมาณว่า หกจุดห้า อย่างเงี้ย ยางเขาชอบ พี เอช ประมาณ หกจุดห้า ใช้แล้วถ้าใช้มากอาจส่งผลเสียเลยนะครับ ดินดินค่า พี เอช ดีอยู่แล้วเนี่ย พอไปใช้ด่างแบบโดโลไมต์ใส่เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ ดินจะเริ่มเป็นด่าง ส่งผลเสียหนักไปเลย เอ้ยทำไมใส่โดโลไมต์แล้วยิ่งมันนิ่งหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย กลายเป็นว่า
ล็อก
ดินไปล็อกปุ๋ยหมดเลย หน้ายางแข็งเหมือนปูนเลย อันนี้ก็จะไม่ดี ดังนั้นมันมีข้อจำกัดก็คือเราต้องเราจะต้องรู้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินก่อน ถ้าดินเป็นกรดเราใส่ได้ครับโดโลไมต์ซื้อมาใส่
ครับ
ก็จะมีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองคือตัวยิปซัม ตัวยิปซัมตัวนี้มีแคลเซียมอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ใกล้เคียงกับโดโลไมต์ ราคาใกล้เคียงกันไหม ราคาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเลยสองบาทต่อกิโลกรัม
แต่พ่อหมอเกษตรกรจะหาซื้อยิปซัมยาก และราคาจะไม่ใช่อยู่เท่านี้ก็อยู่ประมาณสักสี่บาท ห้าบาทของแท้ครับเพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายเหมือนโดโลไมต์ไง
ครับ
ตัวนี้มีข้อดีฮะ พี เอช เขาคือเจ็ด เป็นกลาง ดินเป็นกรดใส่ได้ไหม ใส่ได้
ได้ครับ
ดินเป็นด่างก็ใส่ได้
อ่า
อ่า ใส่ได้ทุกดินฮะ ดังนั้นไม่เลือกดิน
ถ้าซื้อตัวนี้มาไม่ต้องไปตรวจดินก็ได้ใส่ไปเลย
ไม่ต้องตัวดินใส่ได้เลย อันนี้คือข้อดีของตัวยิปซัม
ครับ
นะครับแต่จะหาซื้อยากหน่อย อีกตัวหนึ่งที่หาซื้อได้เหมือนกันตามร้านปุ๋ย คือตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์
ครับ
คือแคลเซียมไนเตรต
อืม
ตัวนี้มีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกันแหละ ก็เกือบเกือบสามสิบอ่ะ แต่ตัวเนี้ยจะมีความเป็นกรดนิดๆนะ ราคาเป็นไงครับ ราคาน่าใช้ แพงกว่ากันเป็นสิบเท่าเลย
ครับ
แต่ตัวเนี้ยใช้ทางลำต้นได้ ถ้าอยากใช้ทางลำต้นใช้ตัวนี้ เพราะว่าเขาละลายน้ำได้ เอามาใส่น้ำละลายได้หมดเลย แต่ว่าแบบที่ผมบอกก็คือถ้าใช้ทางลำต้นก็ต้องใช้บ่อยๆนะฮะ อันนี้คือตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ เขาเรียกชื่อเต็มๆว่าแคลเซียมไนเตรต
ครับ
ได้ไนโตรเจนด้วยนะ ทำไมต้องบอก สิบห้าศูนย์ศูนย์ ฮะ มี สิบห้า นำหน้าก็มีไนโตรเจนต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ บางคนบอกว่าใช้ตัว
ครับผม
สิบห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย เอามาใส่ทางดินได้ไหมได้
อ่ะ
ใส่ได้เลยทางดิน ตัวสิบห้าศูนย์ศูนย์
ครับ
ถ้าใช้เป็นก็ดี เป็นผลดี
เทพเทพเหมือนกันถึงจะแพงแต่ก็คุ้มนะครับ
เท่เหมือนกัน ใช่แต่ต้องใช้ให้เป็น ดังนั้น ถ้าอยากเปลือกนิ่มก็ทำอะไรฮะ ทำสองอย่าง
อ่าใส่ปุ๋ยให้พอ
ใส่พอให้พอ เพิ่มแคลเซียม
อืม
เนี่ยแหละเปลือกท่านจะนิ่ม
ครับเพื่อจะให้เปลือกมันนิ่มขึ้น